เจ๊ เนี่ยดูเจ๊ทำว่า อันนั้นน่ะมันมีหนูเข้าอยู่ตรงนี้ เจ๊ไม่รู้ พากันกินหมด <laughs> ดูดิ
เมื่อเช้ามันเป็นยังไงเมื่อเช้ามันเป็นยังไง
ฮะ เมื่อเช้ามันแข็ง เมื่อเช้าน่ะมันแข็งแล้วเจ๊ถามผมว่าเอาน้ำมันมันเป็นอย่างนี้
เออ
เอาผมว่ามันเข้า ตู้แช่มันก็แข็ง
มันอยู่ในเออ เออมันก็เลยเป็นแบบนี้
แล้วมัน เซาเย็นนะ
เมื่อเช้า
เซาเย็น เซาเย็นเนี่ยมันเห็นหนูเด้ดูดิเจ๊ก็กินเจ๊กำลังเอามากิน <laughs> สรุปว่าทุกกินน้ำมันหนูรู้สึกยังไงเอ้ยไปดูพี่ไปถาม รู้สึกยังไงกิน น้ำมันหนูเข้าไป
อร่อย
อร่อยเหรอ
แต่ อร่อยสุดยอดมาก
อันนี้รู้สึกยังไงกินน้ำมันหนูเข้าไป
อร่อยมากหวาน
อร่อยเหรอ
แล้วมันไม่เน่าเลยนะ
มันไม่มัน ผมอยากรู้ว่ามันเข้าไปยังไงตัวมาเลอะเลย
เข้าไปตอนไหนมันเพิ่งเข้าเปล่าวะ
ไม่ นี่ไง
ไม่อะ
มันเข้าไปได้
ว่าเพิ่งเข้าไปมากกว่า
ไม่ อ้าวถ้ามันเพิ่งเข้าตัวใหญ่อะมันจะเข้าไปยังไง แล้วคุณกีตาร์เนี่ยกินเข้าไปรอบที่สามรู้สึกยังไงอร่อยมากไหม
โอ้หมดเลย
หมดเลย
แบบล้างจานเลย
เบิ้ลดีกว่า
เบิ้ลอีกไหม
ฮะ ได้ถ้ามีมันหมดแล้วมันหมดแล้ว
เออ
กล้ากินว่า
นี่ดูดิ มันจะมีขี้หูของมันอยู่ แบบ
ขี้มันขี้แตกเลยอ่ะ
น้ำตาล ตอนเย็นเดี๋ยวผมจะเอาน้ำมันเนี่ยไปคั่วไข่ให้ใส่
ไปทอดไข่คั่วไข่เออทอดไข่ให้ใส่มันกิน
ทอดไข่ ทิ้งเลย
แล้วเอาเพื่อนเอาเพื่อนทอด
ยังไม่ทอดไข่อ่ะ
ไม่ออกต้องเอาอันนั้นมาปาด
แล้วเมื่อเช้ามันทำไง
<laughs> เคาะไงให้มันออกมาแล้วมันออกมา
อ่ะเราไม่เห็นตัวมันนะ
มันไม่เห็นมันเป็นสีมันเป็นน้ำมันที่มันแข็งอะมันอยู่ในน้ำแข็งมันเป็นเขาเรียกอะไรนะ
อันนี้น้ำมันอะไรน้ำมันหมูเหรอ
น้ำมันขวดนี่แหละแต่ว่าเวลามันอยู่ในตู้เย็น
เอาแช่ตู้เย็นไว้
เออแช่ตู้เย็นไว้มันก็เลยแข็งเป็นขุ่นสีขาว
แล้วมันก็ทำเอาไปทำอะไรให้พนักงาน
เอาไปทำ ต้มเส้นเอาไปไอ้นี่เจียวกระเทียม
กระเทียม
เออกระเทียมเจียวอะ
ก็กินแค่กระเทียมเจียวคงไม่เป็นไรนะ
<laughs> ไม่รู้ ไม่รู้อะลูกพี่ลูกน้องกินกันหมดอะ ไม่ใช่ลูกน้องกินอย่างเดียวอะ